ไปว่างค่ายมาบ่ครับ
ฮะ
หรือไปหยังมานี่
ตัน หาปลา
หาปลา
เออ
หาจั่งใด <laughs> เอาเครื่องมือหยังไปหานี่
เครื่องรัด
เครื่องดัก้
โอ
เออเขาไปกัด ได้จะกัด
ได้บ่พ่อ
ดัก
มองได้พอได้กินอยู่พอดีเลย
พอได้กินอยู่เนาะ <laughs>
กินโมพ่อได้ขาย
โอ้ ปลาอิหยังครับนี่
มาลงมือหาเอาไหม
ปลาบักค้างปลา บักมา ปลาสอย
อืม โอ้ มันก็ บ่ตัวใหญ่เนาะ
นะ แต่มันใหญ่ มันตัวน้อยๆ เราจะอยากว่าซั่นซะเฮ็ดกิน
ว่าแต่อยากเฮ็ดหยังกินก็เฮ็ดแหล้วติ
ปนก็ได้
ผู้กิน
ปนก็ได้แกงก็ได้
อยู่ อยู่กับผู้กินเด้เนาะ
แต่ก็ผู้มัก